คนอื่นว่าเราอ้วนเรารู้สึกไหมไม่รู้สึก
เออ
แต่ถ้าว่าเออผัวเราบอกว่าเราอ้วนเฮ้ย
เจ็บเจ็บ
เจ็บ เขาคือคนที่รักเรามากที่สุด
ผัวไม่เคยว่าว่าคุณอ้วน
เออ ถามถามนิดเดียวถามเดียวเจ็บแล้วถามผัวทำไมว่าฉันอ้วนไหม
แล้วเมียถามแล้วพี่ตอบว่าไง
อ้วน
แล้วแล้วเมียพี่ว่าไง
ด่าเมียด่า
แล้วฉันอ้วนเพราะอะไรฉันคลอดลูกให้เธอใช่ไหม หุ่นฉันก่อนที่เธอมาขอฉันเธอก็มาขอด้วยหุ่นเอวยี่สิบสี่ แต่วันหนึ่งพอฉันเอวสามสิบหก ก็มาบอกอ๋ออีอ้วนทำไมไม่ลดความอ้วน
เออ
แม่แม่อย่ากินเลยแม่แม่อ้วนแล้วนะนี่เหรือการให้เกียรติของผัวหยุดหยุดเอามือ เอามือ เอามือ เอามือ